ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคำนามแล้วเนี่ยคนสัตว์สิ่งของสถานที่เนี่ยคะเราจะนำจำนวนเนี่ยมาไว้หน้าคำนาม แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นสิ่งของที่มีเป็นข้างนะคะ อย่างเช่นรองเท้ารองเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถแยกได้เป็นข้าง ถ้าเราจะพูดว่ารองเท้าหนึ่งข้าง เราจะพูดว่า a shoe แต่ถ้าเกิดเราพูดว่ารองเท้าหนึ่งคู่นะคะ เราไม่สามารถพูดคำว่า two shoe ได้นะคะ เราจะต้องเอาหน่วยเข้ามาช่วย โดยเอาคำเป็นหน่วยเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น a pair a pair นี่แปลว่าหนึ่งคู่นะคะ เราใช้ of เชื่อมกับคำนามก็คือ shoe เราจะต้องพูดว่า a pair of shoes ทุกอย่างที่เป็นคู่ค่ะ ถ้าเราจะพูดหนึ่งชิ้นหรือว่าหนึ่งข้างของมันเนี่ย เราจะใช้คำว่า a นำหน้าคำนามได้เลย แต่บางอย่างอะค่ะ มันไม่สามารถแยกได้ อย่างเช่น ถ้าเป็นกรรไกรแว่นตา หรือว่ากางเกงเนี่ยค่ะ ของพวกนี้ไม่สามารถแยกเป็นข้างได้ เพราะฉะนั้นสภาพของมันจะไม่มีทางเป็นหนึ่งได้เลย มันจะมีการเติม s เสมอ เวลาเราพูดเราก็จะพูดคำว่า a pair of scissors ก็คือกรรไกรหนึ่งด้ามนั่นเอง ถ้าเป็น chopsticks อันนี้จะแยกเป็นชิ้นได้ แต่ส่วนใหญ่เวลาเราใช้นะคะ เราก็จะต้องพูดเป็นคู่เนาะ a pair of chopsticks หรือว่ากางเกงยีนก็เป็น a pair of jeans ถ้าเป็นแว่นตาเราก็จะพูด a pair of glasses ส่วนจำนวนที่มากขึ้นเราสามารถเปลี่ยน a เป็นจำนวนตามต้องการได้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะนับที่คำว่า pair ซึ่งเป็นหน่วยของมันนะคะ คือแปลว่าคู่ แทนที่จะมานับตรงคำนามของมันจริงๆค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ